สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน เปิดภาพมาเห็นหน่อไม้ใหญ่ๆเลยป้าลุงเอ้ย หน่อใหญ่ๆมื้อนี้หาหน่อไม้แกงเด้อมื้อนี้ หากับบ่ยากใครไปปลูกไว้ บ่ต้องไปหาไกลอีก หลีถือเสียมขึ้นมาอยู่บ่น้อ เอาจักหน่อจักใดก็พอแกงแล้วล่ะ ตื่มใส่แหนงมันนำ แหนงก็มีคือกันเด้อผู้ ทางปลายผู้ แหนงน้อยแหนงใหญ่ผู้ แหนงหน่อไม้บางแหนงก็ จนนั่นเป็นไม้ไปนำ ก็ลงมา ถือเสียมบ่ลิด ถือเสียมมาบ่ กูร้องเพลงมาจะจ่อยเลยน้องเนย จักจะเอาหน่อใดก่อน เอาเสียมมาดู เอาแหนงมันก่อน เออ ดูเสียไผ เอามาป้า แหนงมัน เอามากระตาค่ะ มันว่าหน่อยมาเก็บขนาดได้นี่ ยังไม่ทันตื่น เสียมาซับรีบ เสียมา ซับเอาหน่อมัน ยังหาหน่อไม้แกงเลยเด้อบัดนี้ เออ ท่านว่าหน่อยนะ อืมเอาตัวนี้ตัวเพิ่มไง เออ เออ ซับตัวนั้นแหละ มันสอนกันมาสองอัน จะตาได้ซะ มันมีสอนกันอยู่ มาลิ เดี๋ยวปะตา หาดูแหนงมันนะ เด้เด้เด้เทิงน่ะ ก็มึงดูใหม่พูนพูนทาง
ไม่ไหน
ทางใต้อะ ก็ก็ข้างในสิเทิงนี่แหละ แหนงมันปลาลุงเลย เทิงบ่ แล้วก็ยังไถนาอยู่ ไถตะกะดำแล้วบัดนี้ ทางนี้บ่มีแหนงมันบ่ เนย ขึ้นแม่ ขึ้น ขึ้นมา ไผบอกให้เล่นนะโอ้ยมักแต่แท้กับน้ำ ได้บ่ ขางทางนี้เด้นี่ ก็น้ำใหม่บ่ได้ซับเด้นี่พี่น้อยทางนี้นะก็แน่น เห็นบ่ เออ โลดเด่น พอน้องลีดก็ให้ อืม ตกใส่ตะคองบัดนะ
ไม่นั่งที่ต้นเพียงนี่ห้าวมันลมนะ
เอารถขึ้นบ่ได้บ่
ขึ้นได้ฮะแหละ เพื่อจะขึ้นได้ ถ้าลงกระลุกจะเพียงเอวเฮาพวก
ป๊าดอันนี้บ่พ่อหน่อย เด้นะ นี่ข้างข้างข่อยพี่พ่อน้อย
อีหลี
แล้วบ่เจ้าก็หันแล้วเออเทิงหัวเออ บ่แม่น ลุ่มลงมาอีกจักน้อยหนึงกอกลางน่ะเด้
ออกมานี้
เออนั่นแล้วเชิงไม้เจ้าหันแล้วตำลงมา <laughs> เออนั่นแล้วเชิงไม้เออนั่นแหละสองอันผู้ โอ้ตัวหนึ่งมันสูงเลยเนาะบ่กอกันแหละตัวหนึ่ง
มาซ้ำ
อืม เบิดบ่แหนงมัน ยามแรกนะบ่พี่พ่อน้องฤทธิ์พี่หางพี่แหนงมันน่ะสองอันพูแหนงมันนำพี่ถ้าบ่เจ้าขึ้นคอนเหยียบคอน นี่ล่ำนี่เด้อนี่ล่ำนี่เออนี่แหละ เห็นบ่ ตลาดน้อยบ่มาเนาะเนยเนาะมื้อนี้ เมื่อวานเถอะลงทีบมาตลาดก็ได้ ให้เขาดีใจ เด้แนงอยู่เทิงหัวปลาลุงเลยให้พ่อน้องดีก็ให้ นี่ตกลงมาแล้วแนงเทิงอยู่บัดนี้ เทิงขึ้นไป เทิงเทิงขึ้นไปพูนเทิงบ่บ่เทิงกับบ่เอา บ่เทิงซ้ำเนาะ อ้าวแนงมัน ตัวเลี้ยงน้องก็มี ไปไว้แกงเที่ยง ตอนเที่ยง สองสามเนาะ บ่ถึงบ่ อืมสั่งแต่คนมันน่ะ หน่อกลางนี่สิเอาก่อน อ้าถูกสิเอาจังหวะได้แล้ว เดี๋ยวเอาเทียมชับก่อน ยังอ่อนเติบ อ่าถนนบักใหญ่ ไม่ย่อย เอาบักใหญ่เลย สาวเลี้ยงน้องต่อ หน่อเดียวก็อยากพอแกง หน่อนี่ประมาณโลหนึ่งโลได้นี่ หน่อโลขึ้นมายามแรงเขาก็ได้เงิน ให้มันขายกัน แต่ยามนี้นะบ่มีไผซื้อหน่อไม้กันดอก หน่อไม้ออกหลาย ซื้อแต่อยู่ในเมืองเนาะเขาเจ้า ทำงานของราของการ ในตลาดก็มีขายอยู่ ต้มกินกับแจ่วกะปิ โอ้เฮ็ดบดแม่ย่าเห็น อืมแต่แกงหน่อไม้ปะลุงเอ้ย เออดอกบักใหญ่ โอ้ ใหญ่ดีโอ้ เออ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 ได้ได้ หน่อไม้เลี้ยงน้องก็ยาวไวไว ตัดเอาหน่อไม้เลี้ยงน้อง ไปแกงใส่กัน โอ้ อันยาวๆ ตัวนี้ตัวสั้น ยังน้อยแห้งเด้ ยังมีอยู่ จักสองสามอันก็พอแกง สองอันนี้ก็พอแกงแล้วล่ะ น้ำน้องเฮาก็เต็มเมื่อใดฝนบ่ตกก็ไหล ลงไป ใส่ข้าวใส่ ให้หน้า อืม อยากยาออกหรือบ่บ่ได้แหนงมัน เอาแหนงมานำ ป๊อดแหนงลายดิ เดี๋ยวหักเอาแหนงก่อน โอ้ทางเทิง พอดีทำนิ้วมือนิ้วมือนี่แกง พอดีแซ่บเลย ดูแหนงงามๆ โอ้ยังลายอยู่ นี่ปลาลุง นี่นี่นี่ มีแต่แหนงงามๆ พอดีสำนิ้วมือ พอกันใหม่เด้อปลาลุงกับพุ่นเบิดสุขูสุคนเด้อที่มาเบิ่งมาส้ม